สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจิดาภาค่ะ วันนี้หนูจะพามานำเสนอ ไข่เยี่ยวม้าสีทองค่ะ ไข่เยี่ยวม้าสีทองปลอดสารตะกั่ว ดีต่อสุขภาพ ทานง่ายได้ประโยชน์
มาทำความรู้จักไข่เยี่ยวม้ากันนะทุกคน ไข่เยี่ยวม้าหรือไข่สำเภาคือการแปรรูปไข่เพื่อการบริโภครูปแบบหนึ่งของคนจีนที่มีมาแต่โบราณกาล คนจีนเรียกว่า เอี่ยหมาหรือจี้ให้
ไข่เยี่ยวม้า จิดาภาเป็นสูตรสมุนไพรปลอดสารตะกั่วอุดมไปด้วยโปรตีน กลิ่นไม่ฉุนควบคุมการผลิตทุกขั้นตอน ราคาปลีก 150 บาท ราคาส่ง 100 บาท สนใจโทร 0619565459 หรือ 0922562663
นอกจากนี้แล้วยังมีความพิเศษอีกนะคะ ความจริงแล้วไข่เยี่ยวม้าลายดอกที่เราเห็นนั้น มันมีชื่อเรียกด้วยนะคะ เจ้าไข่ลักษณะนี้ชาวจีนเรียกว่าซงฮวาตั้นหรือไข่ใบสน ซึ่งกินได้และใช้บำรุงกำลังอีกด้วยค่ะ